four E Challenge
สวัสดีค่ะ พวกเรา
และตอนนี้เราก็อยู่กันใน four E Challenge
เดินทางมาไกลมาก
มากแล้วใช่
ใช่
ๆนี่ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ
สิบเก้า
เรา
สิบเก้า
ภารกิจที่สิบเก้า
ใช่วันนี้เรามากันหกคน เพราะว่าพี่ออมติดภารกิจ something เราก็เลยเป็นตัวแทนมาเล่นเกมในวันนี้
เออ
เราไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไม่ขอส่งภารกิจด้วย เราจะพูดกันตรงนี้เลย
แต่นี่เสียเวลามาก
ขอโทษภารกิจที่สิบเก้าวันนี้
เกมมีชื่อว่าทายสิใครเอ่ยเย้ เก่งมากกุ้ยไป
โอเคค่ะสำหรับกติกานะคะทุกคนก็คือเราจะผลัดกันเล่น จะมีหนึ่งคนเล่นแล้วก็อีกห้าคนใบ้นั่นเอง ซึ่งคนเล่นเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นป้าย ซึ่งเป็นโจทย์จากพี่ทีมงาน เป็นชื่อของใครสักคนที่เราก็ไม่รู้ว่าคือใคร
อ่า
ก็คือจะแปะไว้ที่หัวใช่แปะไว้ที่หัวจะแปะไว้ที่หัวตรงนี้เลยกลางหน้าผากซึ่งผู้เล่นก็จะสามารถถามคนที่ใบ้ได้อยู่ห้าคำถามนะคะ ซึ่ง fix ไว้แล้ว เราแค่เลือกว่าจะให้คำถามเนี้ยใครตอบ
เข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมคะถ้าเข้าใจกันแล้วมาเล่นกันเลย เย้ four E Challenge
แล้วเราก็เรียงลำดับการเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากพีพันคนแรกเรียงไปคนสุดท้ายเป็นแฮนนี่ เราใช้กติกายุติธรรมที่สุดในโลก
นั่นก็คือ
โอ้ยออก
ออก
และปล่อยยิงฉุบนะคะ ได้ผลตามนี้
คิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม
คิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม
Everything is possible พร้อมมาก อยากรู้เหลือเกินว่าคนที่อยู่บนหัวหัวหัวตอนเนี้ย
เป็นเป็นใคร เออเล่นเลย
เลิศเลิศเลิศยากมากยากมาก
ถามฝ้ายถ้าเจอคนนี้จะทักว่าอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่ใจเหรอเข้าใจเหรอ
สวัสดีครับ
มันละอันแล้ว
ยากมาก
คำถามต่อไปถามพี่โจ อยากบอกอะไรกับคนนี้มากที่สุด
เอ่ออยากบอกอะไรหรอ ขอยืมของหน่อย
เฮ้ย ขอยืมของหน่อย เหมือนตัวเองอะขอยืม
ฟันผู้ยิ้มค่ะ
พี่เฮนให้อะไร เรียนแบบท่าทางของคนนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ชัด
ใช่
ชัดมากชัดมาก
ขอสามคำที่บอกถึงคนนี้
สามคำ import
Impossible
Impossible
เป็นคนอีสานนี่ impossible
import
กลม เออ
หมายถึงโต๊ะกลมของเขาอยู่ตรง
พี่กรณ์
แล้วก็ เยอะเยอะเยอะ
เออเยอะ เรื่องเยอะไงเหมือนแถวนี้แหละ เรื่องเยอะ ยิ่งเหมือนพัน 4EVE เข้าไป
เฮ้ยอ่ะคำถามสุดท้าย
ถามที่คาใจ
คนคนนี้อยู่ในบริษัทเราใช่หรือไม่
ไม่อยู่ปะวะ
ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ได้ไงเรา
อาจจะอยู่ก็ได้
ไม่อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อยู่ลองทวนลองทวน
อ่ะเอาใหม่
ไม่สวัสดีแบบนี้
ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวนะ
แบบนี้
อันนี้คือพี่ตั้งแต่แรกอะ
อ่ะเขา
ยืมของหน่อย
ของหน่อย
ของหน่อยพี่แฮนนี่ชัด
แฮนชัด
อยู่นะ
ค่ะเออเห็น
แล้วใครจะต้องของผ้าหลังก่อนบึก
เฮ้ยเฮ้ย
พี่อันนี้เป็นเรื่องจริงยอม
เออต่อมา
4EVE 4EVE
ฟ้าไหนมึงเดินไงมึง
ชอบยืมของไงแล้วก็เรื่องเยอะ import import
จบแล้ว เออเฉลยไหม
เฉลย
อ่ะอยากรู้ดึงลงมา
หนึ่งสองสาม
เออบอลถูกทางเว้ยไอ้แค่ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ลวงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ เริ่มเกมที่สองบนหัวฉัน
อืม
เป็นใคร
ดูกูเจเยอะอ่ะ
เออ
ถ้าเจอคนเนี้ยจะทักว่าอะไร
เฮ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
ต้องมีคำว่าเฮ้ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวต้องมีคำว่าเฮ้ย
เฮ้ยด้วยเหรอ
เ
เซอร์ไพรส์ต้องใช้เสียงสองด้วยเหรอต้อง
เฮ้ยสวัสดีค่ะเออเออ
อยากบอกอะไรกับคนนี้แฮนละกัน
อยากบอกอะไรกับคนนี้เหรอโอ้ย
เออเออเออเฮ้ยคิดดูคิดดู
เอฟ ซี นะ
เรียนแบบท่าทางพัน
ยากอ่ะ
เรียนแบบท่าทางเหรอ เออขอนึกแป๊บนะ อุ้ยชุดสวยมากเลยอ่ะ
ท่าทาง พี่บน
เขาก็ได้จริต
เออจริตเธออ่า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 เอออ่าอ่าอ่าพัน 4EVE พัน 4EVE
พอแล้ว
มีท่า signature
เฮ้ยเดี๋ยวรู้
ขอสามคำโจ
ตัวแม่ สวยดีว่าเออ
คือถ้าตอบไม่ได้นี่คือแบบโหเสียศักดิ์ศรีอะเพ่
เออ เออ
สวัสดีค่ะ
คนคนเนี้ยมีคู่จิ้นปะ
ใช่มีจ้ะ เออ กลับมากลับมา ไม่ซึ่งกูว่ามันไม่รู้เว้ย
ใช่
เพราะว่า
ไม่รู้
ไม่ไม่น่ารู้
ได้ข้อมูล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นคนที่เราแบบ เขาดูเป็น someone แน่ๆ อ่ะ ดูเป็นคนที่เราน่าจะต้องแบบทำตัวน่ารักกับเขานิดนึง ไม่ใช่คนกันเองขนาดนั้น ไม่ใช่คนใกล้ตัวขนาดนั้นหรือเปล่า
มึงใกล้ตัวก็ใช่ว่าจะ เฮ้ยพี่นะ
คิดดีๆ เพราะว่าเป็นเพราะหนูหรือเปล่าแบบคนอื่นอาจจะทำ
ใช่
อยากบอกอะไรเขา เอฟ ซี ค่ะ ของใช่ป่ะของแฮน love love
love love
ถูกคนด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นฝ้ายก็จะไม่ตอบแบบแฮน
ใช่ใครอ่ะ คิดว่าคนคนนี้คือ พีพีกิต
ว่าแล้วว่าต้องตอบอันนี้
ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
และคำตอบก็เปิดมาดูเลย
ตึดึงเอาพี่หวาย
เออ
ถ้าพันทำแบบนี้นะ
เออ
เออใช่ คือเมื่อกี้เหมือนล็อกไฟเออร์บอยอ่ะ
ก็เลยแบบ
ใช่คือพัน 4EVE
ว้าว
หนูพูดภาษาเขาไม่ได้อ่ะ เขาแบบ
เออเออ
ก็ก็เอาก็เอาที่ใบได้เอาที่ใบได้เอาที่ใบได้
มา
ถามพี่โจ ถ้าเจอเขาจะทักเขาว่าอะไร
โอเค อุ้ย ถ้าเอาถ้าบอกอันนี้รู้แน่เลยอ่ะ มาหนึ่งอ่ะสวัสดี ฉัน Jorin
ดอลลาร์ปะเนี่ย
เธอมันแบบ
แอนโทนีแอนโทนีคำถามที่สอง
อยากบอกเขาว่าอะไร
จิ้มพี่ไม้
อืม
อยากบอกอะไรกับเขา
ฉันอยากไปโรงเรียนเดียวกับนายจังเลย
เออ รู้แล้วเนี่ย
อยากไปโรงเรียนเดียวกันจังเลย
ติดเลย
เออ
ยากมาก เขาไม่ตอบกลับมาสักที
แฮร์รี่พอตเตอร์
หรอ ถามก่อนคิดดี
อะไรก็ตาม
พี่เฮนเลียนแบบท่าทางของเขา
พี่ว่าจิ้มผิดนะ
จริงเหรออันจะจิ้มใหม่
จำโดเรมอนไม่ได้เหรอ
ๆเฮ้ยเฮ้ย
อืมทำแล้ว
เช็ดกระจกเมื่อกี้ เช็ดกระจกเช็ดกระจก
เช็ดกระจก
อุ้ยไม่
ไป ไกล
ไม่มากอ่ะ
สามคำเอาใครดีอ่ะสามคำที่เกี่ยวกับเขาเหรอเอาพี่ฝ้ายแล้วกันพี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
เหลือพันกับฝ้าย
โอ้ โอเค
โอ้ย
อยากรู้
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 อยากเห็น
เป็นคนอยากรู้เป็นคนอยากเห็น
ไม่เมื่อกี้ไม่นับนะอยากรู้อยากเห็นอันเดียว
คนอยากรู้เป็นคนอยากคนเก่ง
เออ อ้าว
ใช่
เอาละ
อยากรู้อยากเห็น
เออแยกได้แยกได้ถามพัน
และคำถามสุดท้าย ของพี่พันธุ์เป็นตัวละครที่มาจากภาพยนตร์ที่มีหลายซีซั่นหรือเปล่า
เราเราโอเค
Game of Thrones
อย่าไปบ้านอ๋อ
เดินเดิน
Stranger Things
ตอบว่าเฮอร์ไมโอนี่
ทำไมวันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอามาดูจะเสกให้พี่
รัก
จะทำให้
พี่ได้รู้ว่ารัก
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เฮอร์ไมโอนี่
แต่ว่าถูกแล้ว
คือแบบ
ไม่รู้ ถือว่าตอบถูก
ไม่ถูกเพศก็ไม่ตรงแล้ว four EVE Challenge
ใคร
มันยากเอ้ยมันไม่ยาก
หนูใบเขาไม่เป็น
ขยับเข้ามา
พี่กระซิบบอกได้เลย
อืม
ใครเขียนนี้ได้อะไรเขาเป็นใคร อ๋อ
ได้ปะ
โอเคไหม
ได้ใช่ปะโอเค
ไม่รู้ทำไมทำไมเย่ไม่รู้อ่ะ
ไม่แต่ว่ามันแต่ว่ามันโอเคอยู่นะไม่ได้ยากขนาดนั้น
แต่พี่โจรู้จัก
เออพี่ตัวพี่โจรู้จักอยู่
ได้อยู่แหละ
ไม่แล้วกันทักเขาว่าอะไร
หวัดดี
แปลว่าไม่ใช่รุ่นพี่ฝ้ายแล้วกัน
อยากบอกอะไรกับเขา เขินอะไม่รู้อะ
เอ้ยเขินด้วย
ชามข่าวเช้ามาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แค่นี้เหรอมึงไม่อยากบอกอะไรเขาเลยเหรอขอแบบ
เราไม่กล้าคุยกับเขา
ตายแล้วมันได้แล้วมันไม่กล้าจริงไงไม่งั้นหนูแบบไม่ไปถามคือหนูมันไม่ มึงเก็บอาการเลยดิเออ
อาอาย
แป๊บนึงนะเขาเป็นคนยังไงวะ
เรียนแบบท่าทาง
ได้เดี๋ยวคิดออก
ท่าทาง
เออชัดเวอร์เออจริงชัดจริง
ใครวะ
พี่โจ
ฉันรู้เหมือนกูนี่หว่า
ใครวะ
ต่อไปคืออะไร
ใครวะ โอเคอะไรอีกอ่ะขอสามคำพันละกันสามค
สาม คำ
สามคำอุ้มได้
โอ้
จีดจาด
อืม
แล้วก็อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์
อ่ะเออเออก็เหมือนอยู่ ก็เหมือนอยู่
น่ารักน่ารัก
ำอะไรคือเหมือนสัตว์เลี้ยงแล้วไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเหรอ
character เขาบุคลิกเขา
บุคลิกเขาเป็นคนแบบน่ารัก
ใช่
อุ้มได้เหรออุ้มได้แล้วทำได้
มันมีสองโลกในคนเดียวกัน
หวัดดี อุ้มได้ ไอ้ป้ายเขินแล้วทำได้
เอาไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ต้องถามข้อสุดท้ายละ
เป็นนักร้องใช่หรือไม่
ใช่
นักร้องที่อุ้มได้
แต่ทำได้
เขาเคยอุ้มกันบนเวที
อุ้ย
แล้วคือแบบทุกคนไม่สนิทหรอ ฉันสนิทหรอกูสนิทกับใครที่ทำท่านี้ยกจากอีออมวะ ไอ้กล้วยเขินด้วยหรอ ไอ้กล้วย
กล้วยอ่ะไม่กล้าสบตาคนนี้
กล้วยเมนเขากล้วยชอบเขามาก
เขาเป็นคนแบบไหนได้บ้าง เขาเป็นคนแบบไหนได้บ้าง
อุ้มได้ ตัวเล็กน่ารัก
เยอะแล้วเยอะมาก
เต้นท่าอะไรก็กระดกไปแต่ไอออมอะในชีวิตเนี่ยรู้จักอยู่คนเดียวอะ
สงสาร
โอเค ไม่รู้อะตาออม โฟร์อีฟ
อ่ะดูเฉลยดูเฉลย
ตาออม โฟร์อีฟ
อ่ะดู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 
ไอ้กล้วยอ่ะ
ทำให้มันแบบเขวสุดเพราะ
แต่สมัยหนึ่งกล้วยเขา
ใช่กล้วยก็เคยเขินออม
หรอ
ดูว่าอุ้ยพี่น่ารักจัง
นี่นี่เล่นใหญ่สุดพี่หนูไม่รู้จัก
เออ
เออไอ
เริ่มเลยค่ะคุชีกล้วยเธออยากถามใคร คนแรกทักว่าอะไร
พันอะไรจ๊ะ ถ้าเจอเขาจะทักว่าอะไร
こんにちは
เออ
โอ้ยญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นหยุดพี่
กี่เหลา
กี่เหลากี่หลี
รู้โดนแล้วทอง
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ออกไปหนาไม่ใช่หนา เอาไม่ใช่
พี่โจถ้าพี่โจเจอเขาพี่โจอยากบอกอะไร
ถ้าเป็นฉันนะคนอื่นไม่รู้นะฉันจะบอกว่าอยู่แต่บ้านเถอะอย่าออกไปไหนเลย
อุ้ยอันนี้ง่ายมาก
พี่ไมค์
จ้ะ
ท่าทาง
เฮ้ยต้องไม่มี sound หรอถ้ามี sound เดี๋ยวรู้
เหม็นเหรอ คุณใช้น้ำยาแบบพนุ่มยี่ห้ออะไร
อ่ะอายสามค
อ่ะก็เห็นจ้ะ
โอเคคำแรก
อืม
เฉียบ
เออเชียบ
คำสอง อันนี้เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ แต่สำหรับหนู น่ารัก
เอา
อ่า
หนูตัว
เขาเขาใส่แว่น
อ่า
อ่า
ไอ้เต้า
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
เห็นหน้า 4EVE ฮาน่า 4EVE อยู่บ้านบ้างเหอะ
พี่แอนน่ะ
เออ yes or no
ก็รู้จักจริงเหรอวะ
yes
มึงสนิทกับเขาคือเปิดมานี่มึงแบบเฮ้ยเพื่อนซีเลยอ่ะ
มีเพื่อนเป็นคน
อาจจะสนิททางใจ
ใส่แว่นใส่แว่น รู้แล้วเหรอ
หนูรู้แล้ว
ไหนลอง
เฮ้ย
หนูว่าหนูรู้แล้วคนนั้นคือใครอันนี้จิวะ
ก่อน
คนนี้จิวะ
ใช่
เออ
คนนี้จิวะอยู่บ้านบ้าง
ไม่อยู่
เออ
อย่างงี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้น่ารัก
น่ารัก
ไอ้
เฉียบ
เฉียบ
เฉียบคมยมแว่น
ใส่แว่นแล้วก็เขาใส่แว่น
ไอ้เต้าใส่ตาสั้นนะ
หนูรู้จัก หนูรู้จัก
อ่า
หนูว่าพี่ดิวความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
คำตอบสุดท้ายก็คือ
เก่งมากเก่งมาก
และคนสุดท้ายของเราแล้วใช่ไหม
ใช
เย่
ฝ้ายทักเขาว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
เออ
อุ้ย
ตาลายแม่ต้องเป็นผู้ใหญ่ต้องแบบ
มัน acting ให้ด้วยอ่ะ
Amazing จิกาเบล พี่ไม้ละกัน
ฉันอีกแล้วเหรอ
อยากบอกอะไรกับเขา
อยากบอกอะไรเหรอ เก่งมากๆเลยค่ะชอบมากเลย
เออ
เป็นผู้ใหญ่เป็นคนเก่งแปลว่าต้องโตกว่า
อ่ะพี่ไม้
อืม
เก่งมากๆเลย
ท่าทาง
ท่าทาง อาอายละกัน
ยากอ่ะอันนี้ยากอ่ะ
เออเออ เออ พัน 4EVE อีกแล้วเหรอ
เป็นคนที่ฝ้ายคารวะ
เออ
เป็นคนที่ต้องเป็นไอดอล
คารวะ
เอออืม
ต้องเป็นไอดอล
อืม
แล้วก็ต้องเป็นนักแข่งแน่ๆเพราะว่าพี่ไมค์หมายถึงแข่งรายการ
อ๋อ
พี่ไมค์แบบเก่งมากๆเลยค่ะ ต้องเป็น girl group
อืม
เออ
เอ้ย พี่โจอุ้ยขอสามคำกับคนนี้ เอาแบบไม่ซ้ำที่ทำ
โอเคสวย
ขอบคุณค่ะ
สวยลักชู แล้วก็ อุ๊ย
ลิซ่าลิซ่า
ชีแบบ เออคือตัวมัมอ่ะอ่า
เออ ตัวมัม
ลิซ่าแบ็คพิงแน่ๆเลย
เออ
ยังยังถามไม่จบเลย
เป็น ถามพันเนาะเป็นศิลปินต่างชาติหรือเปล่า Yes
อืม
ในในหัวตอนนี้มีเนเน่กับลิซ่าอะฝ้ายสวัสดีค่ะแปลว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่เนเน่กับพี่ลิซ่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่า
สวัสดีทุกคนนะ
แล้วก็พี่ไมค์บอกว่าเก่งมากๆเลยก็น่าจะคือพี่เนเน่เขาก็ผ่านการแข่งขันเนาะแล้วก็ลิซ่าก็แบบ
สวัสดีทุก
ผลักดันตัวเองไปอยู่จุดนั้นก็แบบเออไม่แปลกที่
อันนี้ชั่วโมงสัมภาษณ์ปะ
มันมีคอ
ความในใจ
ชัวร์ อ้วยไม่เห็น
เออวิเคราะห์ คือ อาไอใช่ปะ อาไอทำท่า Ending Fairing Ending
แฟรี
เอ็นดี้แฟรี่
N N
เอนดี้แฟริง
เออมันก็ต้องเป็นไอดอลอ่ะแล้วก็พี่โจก็วิเคราะห์ว่าอะไรปะ
สวยรักชู
ตัวแม่รักชู
รักชูแปลว่าต้องแบบ
เออ
ลิซ่า
อืม
ยืนยันคำตอบ
ยืนยันคำตอบค่ะว่าเป็นลิซ่าแบล็คแฮ
เอ้ย
งั้นดูเลยดูเลยดูตอบเลย
ตอบก็คือ
ก็คือ
เก่งอ่ะ
อันนี้ยาก
ลิซ่าแบล็คพิงแน่ๆเลยลิซ่าลิซ่า
ถ้าเป็น Hannah Hannah จะทักว่าอะไร
ไม่ทักยืนแข็ง
ไม่ก็ต้องสวัสดีค่ะนั่นแหละ
แล้วอยากบอกอะไรกับเขา
อยากบอกอะไรกับเขาเหรอเก่งมาก แล้วก็ สวยเวอร์เนาะ
เขินเขิน
เขินจริงเขินเขินจริง
ค่ะเขาเขินค่ะ
เฮ้
4EVE Challenge
เฮ้
4EVE Challenge
เย้
พอแล้วโอ๊ย
เย้
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายซิใครเอ่ย
อยากให้ออมมาเล่นเลยอะ
เออ
เนาะ
แล้วเราให้พี่ออมแบบทายเองเราเองเล่นเอง
อ่ะคิดว่าคำบนหัวพี่ออมจะเป็นอะไรพี่ว่าเป็นแมว
ฮานอย
เออไม่ฮานอยก็ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็สนุกมาก
ใช่แล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และกดกระดิ่ง
ไปละอยากให้เราเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้
เออคอมเมนต์ได้เลย
และที่สำคัญนะคะ เราปล่อยเพลงใหม่ไปแล้ว ชื่อเพลงว่าไปล้อเล่นไกลๆไปฟังกันได้นะจ๊ะทั้งใน YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยจ้า
เย้
ถ้าหากว่าไม่รัก
อย่าทำเป็นห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไปไกลนะมันเป็นฉัน ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำได้ไหมฝันดีไม่ต้องบอกถ้าลองทายด้วยคำ
ว่าหยอก
ไปล้อเล่นไกลไกล ไปล้อเล่นไกลไกล
ฝากด้วยนะคะ
เย้
four EVE Challenge